กลับมาชมกันต่อครับ ก็ยังอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กับทีมงานสาวสวย สาวเอิญนะครับสาวเอิญดัมซิ่ง อยู่ที่บ้าน บ้านสมุทรครับตำบลสมุทร อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ กับรถขุดฮิตาชิ อี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ครับ ดินสวยเหลือเกินครับขุดสระเก่า ได้ปลาไหลไปเยอะเลย นะครับ สองคลิปผ่านไปที่นี่ครับ บนห้องแอร์เย็นๆของสาวเอิญดัมซิ่ง นี่คันนี้เลยกำลังใส่ดินอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู บทบาทการทำงานด้านล่างกันหน่อย สองคลิปเต็มนี่ สอบถาม เบื้องต้นไปพอสมควรครับ สาวสวยซุปเปอร์สตาร์ดาวดวงใหม่ของ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ เขาจะมาแข่งกับ สาวนุ่นดัมซิ่ง ครับคนนี้สาวเอิญดัมซิ่ง อำเภอปราสาท มีสองสาวซุปเปอร์สตาร์แล้วนะครับ นี่รถในทีมงานนี่มีแต่หล่อๆเลย เมกา ด่วนนะจ๊ะ เมกาสุดหล่อครับ สังกัดทีมงานนิวเจริญภูมิครับ วันนี้สามคัน สามคันสังกัดนิวเจริญภูมิมาช่วยงานของ อ่าทีม สาวเอิญดัมซิ่ง มาแล้วครับ อีซูซุ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า วิ่งปากบ่อครับใกล้ๆเลยครับ สบายๆครับ ช่างนะคนตัดลาย เป็นดินดำๆครับ ดินดำ เป็นรถเดิมๆครับ คุณพ่อเป็นดัมแมนอยู่ข้างล่าง กระบะยาวครับ ยาวใหญ่ด้วยคันนี้ รับรองว่าคุณลูกค้านี่ไม่ไม่มีผิดหวังแน่นอน สาวเอิญอายุยี่สิบ ดูสิครับฝีมือไม่ธรรมดา ไม่แพ้ผู้ชายเลย ดินกำลังสวยเลยครับ ไปแล้ว เนี่ยดินขุดสระมาเป็นดินดำๆเหนียวๆ ปนโคลนครับ เหมาะแก่การปลูก ปลูกพืช รับรองสวยแน่นอน แล้วปลาไหลนะเยอะเลยครับนี่ถังปลาไหลอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับโอ้โหดูครับ เต็มเลย ปลาไหลเต็มเลย มาแล้วไม่กล้าสุดหล่อ นิวเจริญภูมิ หน้างานวันนี้ครับ อยู่ตรงข้ามกับสภ.ทุ่งมนเลย นะครับหน้างาน มีเสียงแต่ หล่อมากครับเมกาคันนี้ สุดหล่อประจำทีมงาน โอ้ดำชันมาก ดำชันดีเหลือเกินครับคันนี้ กระทะล้อหน้าเนี่ยเป็นแม็ก ล้อหลังนี่โครเมียม เงาตาแตกเลยครับ มาจอดเทียบกับ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ของ เอ่อ สาวเอิญ สาวสวยอำเภอปราสาทอีก หนึ่งท่านครับ เนี่ยอวดโฉม แม่ถ้าจับหนึ่งร้อยสิบห้าสาวเอิญ ปะแป้งแต่งตัวนะครับ จัดชุดแต่งเข้าไปหล่อๆนี่โอ้โห ไม่แพ้ไม่กล้าละ วิ่งกันสี่คันเบาๆครับ ปากบ่อ มีที่หนึ่ง นี่ถ้าแปะปะแป้งแต่งตัวแบบนี้ครับ รอเลยครับ โอ้โห เป็นล้อแม็ก ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ด่วนนะจ๊ะ ท่อลั่นครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยได้ลั่นเท่าไหร่เพราะว่าใช้แต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอย นะครับวิ่งวิ่งใกล้ๆ เบาๆเนิบๆ ถ้าขึ้นทางลาดยางนะโอ้โหสับเละแน่นอนครับ แต่ว่า เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ของสาวเอิญเนี่ย เดิมๆซ่อนรูปนะครับ ข้างในนี้โอ้โห สวยงามนะครับคนขับนี่ หน้าตาดีเลยสาวเอิญ สุดสวยเลย ใส่แว่นมีเสน่ห์ด้วยนะครับ หนุ่มๆท่านใดสนใจก็ ลอง ลองลองมาจีบเธอดูนะครับผม ใครที่มีคุณสมบัติเหมือนอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วไปดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเปิดวาร์ป นะครับไปเปิดวาร์ปกันสักหน่อย เปิดวาร์ป สาว สาวเอิญคนสวยของเรานะครับ ใครที่อยากจะ จีบอยากจะ ติดตาม หรือว่า อยากจะรู้จัก เจอกันเลยนะครับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับผม ต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ